ง
เทคนิคการดูรถเลขไมล์น้อยเบื้องต้น
ดูแบบเบื้องต้นแบบว่าสำหรับท่านใดที่แบบไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ
อ่า
แต่เรามีวิธีแบบเบื้องต้นนี่
ประสบการณ์สิบกว่าปี เจ้าของร้าน
จะมาเนี่ย จะมาแนะนำให้อ้าวพี่เบสดูยังไงบ้างเบื้องต้น
อ่ะ เลขไมล์เบื้องต้นนะครับ จากประสบการณ์และก็ไม่พลาด
ไม่พลาดแน่
อ่า อันนี้นะครับ ดับเบิลยู แปดร้อย คันนี้วิ่ง สามสิบ กิโลเมตร สามสิบ กิโลเมตรดูยังไง
อ่ะ
อ่ะ อันดับแรกเลย ดูที่ปลอกมือ ปลอก ปลอกมือเนี่ย เดิมจากโรงงานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เส้น
เส้นยังเป็นอยู่ไม่มีรอยแบบบิด ถ้ามีรอยบิดก็คือเดี๋ยวจะบอกต่อต่ออันอันอันต่อไป อันนี้ สามสิบ แล้วจะมีหลักหมื่น หลักพัน อ่า อันนี้หลักสิบก่อน
อ่า หลักสิบ
อันนี้ สามสิบ โล อ่ะ คอท่อนี่นะครับ ขาวยังไม่เหลืองเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ สามสิบ กิโลเมตรดูยังไงนะครับ ขนด้านในเนี้ยยังไม่มีรอยสึกเลยจากเดิมจากโรงงานมีเส้นสียังอยู่
สีครบสีครบไว้ง่าย
และก็เบื้องต้นก็คือรายละเอียดต่างๆ ตามพักทงพักเท้าเดิมจากโรงงานนี่คือไม่มีรอยเหยียบเลย
อ่า
อันนี้เบื้องต้นเนี่ยเนี้ยคือ
จานจานดูจาน
จานไม่เป็นร่องเลย อันเนี้ย
นี่แม่ง
สามสิบกิโลแท้ๆเลย
ใสจริง
อ่ะแล้วมากันที่หกหลักพัน
อ่ะ ขยับขึ้นมาหน่อย
อ่ะขยับขึ้นมาหน่อย อ้าว นี่ไง เมื่อกี้สามสิบกิโล อันนี้เริ่มเหลืองแล้ว อ่า อันนี้เริ่มแบบเป็นเป็นเป็นแบบว่าความร้อนเริ่มเป็นสีรุ้งแล้ว
อ่า
อ่า
ก็คือผ่านการใช้งานมาบ้าง
อาร์ ไนน์ คันนี้ เอ่อหกพันกิโลเมตร
วิ่งหกพัน
อ่า
จานเจินเป็นไงพี่ถ้าหกพัน
อ่า จานเจอก็จะเป็นยังไง อ่ะ ก็จะมีสึกหรอ ก็จะบีบบีบนิดนึง ก็จะมีรอยรอยนิดนิดหน่อยๆนะ ขูดขูดนิดนึงหกพันโล
คือมันหนีไม่พ้นผมจะบอกว่ารถเนี่ยรถมือสองเนี่ยผ่านการใช้งานมาปุ๊บ
อ่า และดามและและยางก็จะมีรอยสึกหรอ เมื่อกี้ฮะหลักสิบจะเป็นขนอยู่ อันนี้ไม่มีขนแล้ว
อ่ะ
และที่สำคัญมามือนี้อีกหน่อยนึง
บอกมือ
ปอกมือ นี่ครับ รอยเริ่มเป็นรอยแบบว่าไม่มีเริ่มเริ่มไม่มีเส้นแล้ว
ไม่มีเส้น
อ่า
<laughs> มาโกงมาเก้งก็หายไปตามกาลเวลา
อ่า อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะหกพันอ่ะ
บ้าง หกพัน
มาหนึ่งหมื่นต่อ
หนึ่งหมื่นก็มี
อ่าหนึ่งหมื่นก็มีอันนี้ทัตตันอาพันสอง
ทัศนา
หนึ่งหมื่นอันนี้หนึ่งหมื่นกิโลเมตร อ่า ตามล้อ อ่า อันนี้ก็จะเริ่มแบบเมื่อกี้เมื่อกี้ลุงลุงอันนี้ก็เริ่มจะดำๆเพราะร้อนแล้ว
มีผ่านความร้อนมาบ้าง
อ่ามีมีผ่านความร้อนมาบ้าง แล้วก็เส้นรอยสึกหรอ ก็อาจจะมีแบบว่ามีรอยแบบถูๆนิดนึงนะครับ ตามการใช้งานแล้วก็จานดิสก็จะเป็นร่องแบบ
เริ่มเริ่ม
เริ่มแบบถ้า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 เนี่ยส่วนมากเนี่ย พวกเก่าๆเนี่ย จะจะขูดๆหน่อย
อ่า
อ่า อันเนี้ย อันเนี้ยชัวร์อันเนี้ยหนึ่งหมื่นแท้แน่นอน
ก็คือผ่านการใช้งานมาระดับหนึ่ง
ผ่านการใช้นอนระดับหนึ่งแต่ถือว่ารถวิ่งหนึ่งหมื่นสองหมื่นถือว่ารถยังวิ่งน้อยอยู่
วิ่งน้อยอยู่แต่
อ่าหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอย่างไงก็น้อยครับเพราะรถสองสามปีสี่ปี เห็นรถมีใบมือสองก็ประมาณนี้ นะฮะ
คืออยากคืออยากจะมาบอกจะมาแนะนำเพราะว่าอะไรบางคนรถแม่งวิ่งหลักหมื่นแต่มีการกอไม้มาเหลือหลักพันเว้ยแยกไม่ออกเว้ยใช่ไหม
อ่า อ่ะหรือจะแบบอีกทีนึงก็ได้ อ่ะสองหมื่นกว่าก็มี อ่ะ อันนี้สองหมื่นกว่า อันนี้สองหมื่นห้า
อ้าวสองหมื่นห้าประมาณไหน
อ่ะจานล่องนี่ล่องแบบเป็นร่องเลย ก็ก็อาจจะแบบว่ามีรอยเอ่อจากจากเอ่อผ้าเบรกถูถูบีบบีบบีบเยอะ
อ่า ก็คือผ่านความลงความร้อนผ่านการใช้งานมา
อ่า อ่ะ อันนี้พักเท้าเห็นไหมจะรอยรอยสีก็จะหายออกไปเห็นไหมผมจะบอกให้เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือการใช้งานเบื้องต้น
ยางอันนี้น่าจะเปลี่ยนมาแล้วคันนี้
อ่ายางก็จะเปลี่ยนมาแล้วใช่ไม่ใช่เดิมจากโรงงานนะครับเนี่ยก็จะมีรอยสึกๆหลอๆกันบ้างตามตามกาลเวลานะครับและที่สำคัญนะครับร้านเราจะบอกไว้ว่า
อ่า แต่
เลขไมล์นะครับรับประกันเลขไมล์แท้นะครับรถบิ๊กไบค์ทุกคันนะครับบอกไว้ก่อนกอไมล์ได้แต่ร้านเราการันตีเลขไมล์ถ้ามีการกอไมล์ร้านเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวน
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
อ่าแต่ที่สำคัญคือผมนะครับการันตีเลขไมล์แท้ให้ถ้ามีการกอไมล์คืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไม่ว่าจะซื้อไปกี่แสนคืนเต็มจำนวนนะถ้ามีการกอไมล์รับประกันแบบนี้เลยนะร้านบิ๊กไบค์ช็อป
โอ้โห
อ่าฝากไว้ด้วยเป็นความรู้นะครับผม
ขอบคุณครับ